สวัสดีครับ มาพบกับผมเสี่ยนิกล้มโต๊ะประจำวันที่ 8 สิงหา 65 เราไปกันที่ศึกฟุตบอลไอร์แลนด์เป๊ปซี่พรีเมียร์ลีกคู่ระหว่าง AK อาคูเรลี่พบกับ KR เรยาวิก เตะเวลาตี 1ของคืนนี้สำหรับผมผลบอลคืนเมื่อคืนก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับ เจ้าบ้าน AK อาคูเรลี่ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าเริ่มที่จะกลับมาอยู่ในฟอร์มเก่งของตัวเองได้แบบเต็มตัว แล้วเหมือนเดิม เพราะเกมในลีก 4 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครมาเลย และ เพิ่งจะเก็บชัยรวดในลีก ได้มาอย่าง 3 เกมติดต่อกัน ขณะที่ทีมเยือน AK อาเรยาวิกผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูมีแต่ทรงกับซุดมาอย่างเดียวเท่านั้น เพราะเกมในลีก 6 เกมหลังสุดไม่สามารถเก็บชัยมาได้เลย เป็นเกมเสมอ 4 แพ้ 2 เกมด้วยกัน และเกมนี้ KR เรยาวิกเองพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มภาพรวมเกมในลีกช่วงหลังของ 2 ทีมนี้กันดูก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่าง AK อาคูเรลี่ที่ช่วงหลังฟอร์มกำลังแรงขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง พวกเขาทรงดูดีกว่าทางทีมเยือนเลือกเชียร์ AK อาคูเรลี่ จบกันไปแล้วนะครับกับทีเด็ดคืนนี้ก่อนจากกันวันนี้ ผมขอฝากเว็บดีๆ ค่าน้ำสวยๆ เว็บ ยูฟ่าไลท์24 HR มีโปรโมชั่น คืนยอดเสียสูงสุด 20,000 บาทต่อเดือนรับได้ทุกวันที่ 15 และวันสิ้นสุดของเดือน และยังมีโปรโมชั่นอีกมากมาย ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้กับเสี่ยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ